และนี่คือมายากลไพ่ที่เจ๋งที่สุดที่ผมเคยเล่นมาครับผมไปดูกันครับ ผมให้ดูก่อนครับว่าไพ่ มีหลายใบไม่ซ้ำกันโอเคนะครับ เดี๋ยวทีนี้ ผมจะทำการ แยกไพ่เป็นสักสองกองครับผม โอเคครับ ที่มากองหนึ่งครับ
เอานี้
แต่กองนี้ที่ไม่ได้เลือกผมจะทำการสับ กองนี้ผมจะไม่ไปยุ่งกับมันเลยใส่กองไว้เอ้ยใส่กล่องไว้ สับได้เลยครับ นี่เล่นให้กับนักมายากลดูนะครับ
อ่าเรียบร้อย
โอเคเรียบร้อยครับเมื่อกี้สับไพ่คือ กูอะมองเห็นว่ามึงสับกี่ครั้งกี่ที
อ่า
นักมายากลอาจจะรู้ได้ว่าแบบตอนนี้ไพ่แม่งคือเลขอะไรแต่ทีนี้ สิ่งนี้ที่จะทำให้ไม่รู้เลยว่ายังไง คือเอาไปใส่ใต้โต๊ะ เพราะแน่นอนว่ามองไม่เห็นแน่นอนทีนี้อยากให้ใส่ใต้โต๊ะหงายแล้วก็ตัด แล้วก็ตัด แล้วก็ตัดโอเคไหมก็คือตอนนี้มันคว่ำเอาไปใต้โต๊ะแล้วก็หงายเสร็จแล้วก็ตัด
อ่า
ทับ ตัดแล้วก็ทับโดยที่ไม่ต้องมองโอเคนะ กูก็มองไม่เห็นมึงก็มองไม่เห็นมันจะยากขึ้นกว่าเดิม เอาไปใต้โต๊ะหงายทั้งกอง
เอา หงาย
ตัด คุณไม่ต้องไปถ่ายขนาดนั้น
ได้
ตัดทับ
ครับ
ตัดแล้วก็ทับ
อ่าเรียบร้อย
โอเคทีนี้หยิบใบบนหรือใบล่างก็ได้หยิบออกมาใบหนึ่ง
อืม
เสร็จแล้วคว่ำ เสียบไว้กลางกอง
อ่าโอเค
เอามาวางไว้ได้เลย
หงายไว้หรือคว่ำไว้
หงายไว้แล้วก็ระวางไว้เลยกูมีทางรู้ไหม
ไม่รู้
เท่ากับว่าแม่งต้องมีใบหนึ่งที่คว่ำอยู่ในนี้แน่ๆใบหนึ่งโอเคอย่างที่กูบอกว่ากูมีกระดาษ
อ่า
โพสต์อิทโอเคนะ จะเขียนเป็นเลขหนึ่ง เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูว่าไพ่ที่หงายอยู่ โอเค ใบหนึ่งนี่คำทำนายของกูนะที่กูเขียนมาเมื่อกี้กูเขียนว่า
ห้า
ห้า ห้าเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่าใบที่คว่ำอยู่เป็นเลขห้านะมันหมายถึงว่าใบที่ ตำแหน่งที่กูสลับเนี่ยให้นับไปห้าใบ
อืม
นับพร้อมกันนะหนึ่งสองสามสี่และใบนี้ใบที่ห้า
อืม
คำทำนายกูมันเป็น สี่ข้าวหลามตัด
สี่
แล้วถ้าแม่งมันบังเอิญตรงกันจริงๆเท่ากับว่าสี่อีกตัวหนึ่ง ในกองต้องเป็นสี่สีแดงอันหนึ่งเป็นอะไร เดี๋ยว
เฮีย
มึงรู้ไหมว่า กูบอกก่อนคลิปใช่ไหมว่ากลไพ่กลเนี่ยเป็นกลที่เจ๋งที่สุดตั้งแต่กูเคยเล่นมาแบบนี้มึงอาจจะบอกว่าเอ๊ะกูก็เคยเห็นธรรมดาทั่วไป
เออ
แบบนี้แม่งเจ๋งจริงเลยเพราะอะไรรู้ไหม กองนี้ มึงสับและตัดเอง
อืม
กองนี้กูเป็นคนสับเองถูกต้องไหม สิ่งที่มันเจ๋งที่สุดคืออะไรรู้ไหม
เฮ้ย
เก้า
เฮ้ย เฮ้ย
คิง แปด
เฮ้ย
เอสสองแมมสองแปดห้าควีนคิงแจ็คแจ็คสี่สี่ ดูนะทุกใบ
เชี่ย
นี่นะอันนี้ไม่รู้แม่งหลุดมาจากตรงไหนอะ
คือแม่งแบบ
อ่ะอันนี้เอาไปก่อนอันนึง เรียงมาเลยนะ
เออว่ะ
หกเจ็ดห้าควีนเอทเจ็ดสิบสามแล้วก็เก้า
เออ เฮียโคตรพีคเลย
ไอ้ที่นี้มันหลุดมาจากตรงไหนวะเนี่ย
มันหลุดจากนี้
อ๋อตรงนี้ใช่ไหม
นี่เอออยู่ข้างใน โอ้โหล้ำจ้า
รวมกันร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เก้าอ๋อนี่ไงมันหลุดมาจากนี้จริงๆโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าไม่มันมันมาจากนี้ไม่ไม่ใช่นะมันนี่นี่นะเก้าโพแดงอยู่ตรงนี้แสดงว่าเก้าข้าวหลามตัดมามาต้องอยู่ตรงนี้แหละที่ผมเปิดไปแล้วแต่มือผมมันหลุดมาตรงนี้
อ่าใช่ มันหลุดจากนี้ ใช่ใช่ อ่า
เดี๋ยวหาว่าเอ๊ะมันหลุดมาใบหนึ่งไม่ใช่นะครับ
เฮ้ยว้าวจริงอันเนี้ยดีเลยอ่ะ
และนี่ก็คือมายากลไพ่ที่เจ๋งที่สุดที่ผมเคยเล่นมาครับผมแล้วที่สำคัญ เอาเงาไปตรวจเลย
มันก็คือไพ่ธรรมดาเลย
เงาไปตรวจเลย
ไอ้เชี่ยล้ำว่ะ
เอาไปตรวจได้เลย
เออ
มึงสับได้เลยตรวจได้เลย
เออ ไม่มีกิมมิกด้วย
ไม่มี
ล้ำอันนี้ดีจริงอันนี้ดีจริง อันนี้ดีจริง
ขอบคุณมากครับและนี่คือมายากลไพ่ที่เจ๋งที่สุดที่ผมเคยเล่นมาครับผมขอบคุณมากครับ